เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีสปถ.กำชับจังหวัดปรับแผนดูแลความปลอดภัยรองรับการเดินทางกลับส่วนพื้นที่ยังคงเข้มมาตรการดื่มแล้วขับขับรถเร็ว สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีพันเอกหญิงสิริจันทร์แจงวิจารณ์ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อชายแดนไทยเมียนมาเป็นการทำให้พื้นที่ปลอดภัยตามมาตรการควบคุมโรค สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีขอนแก่นพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มอีกสามสิบเอ็ดรายทำยอดผู้ป่วยสะสมระบาดระลอกใหม่อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกรายเร่งตั้งโรงพยาบาลสนามสองแห่งรับมือสถานการณ์ทั้งจังหวัดล่าสุด สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีอธิบดีกรมการขนส่งทางบกจิรุตวิสารจิตเตือนรถโดยสารสาธารณะอย่าฉวยโอกาสต้องให้บริการด้วยความเป็นธรรมและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup